ผิดฝาผิดตัว ท่านก็จะได้ นะครับบุคคลที่บอกว่ามา สมัครอิสระ สวัสดีครับ ผมพลเอกดร.กิตติศักดิ์ รัฐประเสริฐครับ ผู้ชำนาญการประจำคณะกรรมาธิการการทหาร สภาผู้แทนราษฎรครับ วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาที่จะถึงนี้ เป็นวันสำคัญของชาวกรุงเทพมหานคร จะต้องออกมาชี้ชะตาของประเทศไทย เพราะว่า กรุงเทพคือประเทศไทย ประเทศไทยคือกรุงเทพครับ มีประชากรอยู่ประมาณ 5 ล้านคน รวมประชากรแฝงก็ประมาณ 10 ล้านคน ต้องเข้ามา บริหาร ข้าราชการกทม นะครับอีก 100,000 คน แล้วบริหารงบประมาณ 80,000 ล้านบาทต่อปี 4 ปีก็จะเป็นงบประมาณที่ต้องบริหาร 320,000 ล้านบาทครับ ท่านต้องใช้องค์ความรู้ ข้อมูล นะครับในการประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ อย่าให้ ใครเขามาชี้นำนะฮะแห่ไปตามกัน เลือกไปตามที่เขาบอกเขาสั่ง เพราะว่า มันเป็นโอกาส สำคัญที่สุด นะครับ ถ้าท่านเลือกผิดฝาผิดตัว ท่านก็จะได้ นะครับบุคคลที่บอกว่ามา สมัครอิสระ แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้อิสระ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าพรรคเนี่ยเลือกคน นะครับ แล้วคนก็ไปเลือกพรรค นั้นท่านก็คงต้องดูว่า พรรคไหน คนไหน นะครับ แต่ท่านั้นยังไม่พอนะครับ ท่านต้องไปนะครับ หาข้อมูลว่าคนสมัครทั้ง30คนเนี่ยนะครับ เขาเป็นใครมาจากไหน นะฮะครอบครัวเป็นอย่างไร เขาดูแลครอบครัวไหม นะครับเขามีการศึกษามีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ ความสำเร็จของเขาของแต่ละท่าน นะฮะท่านต้องส่งเสริมคนดี อย่าให้คนชั่วมาปกครอง ท่านต้องเลือกคนเก่งคนกล้า คนสุจริต คนมีจิตอาสา คนที่รู้จักหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะฮะคนที่รักครอบครัว ประสบความสำเร็จมาแล้ว ในการทำงาน ถามผมนะครับ ผมเลือกเบอร์ 4ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ